พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันนี้เปิดลบตามดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลก แต่ที่น่าสนใจก็คือเมื่อมีแรงเทขายออกมา ก็มีจังหวะในการ รีบาวน์ทันที และยังมีลุ้นที่จะขึ้นไปทำไฮได้อีก เช้าวันนี้ราคาหุ้นที่เราสนใจเปิดการซื้อขายที่ 12 บาท 20 สตางค์ ก่อนที่จะปรับลงไปต่ำสุดที่ 8 บาท 80 สตางค์ และกลับขึ้นมายืนเหนือ 12 บาทได้อีกครั้ง ท่ามกลางปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นกว่า 300% เทียบกับ 5 วันทำการก่อนหน้า เรากำลังพูดถึง TAKUNI กรุ๊ปหรือหุ้น TAKUNI ผู้ให้บริการก๊าซ LPG ทั้งภาคครัวเรือน ขนส่ง และอุตสาหกรรมรายใหญ่ของไทย ผลประกอบการจัดว่าดูดีมีอนาคต TAKUNI มีกำไรสุทธิในปี 2557 ที่ 27 ล้านบาท แต่ในปีนี้เพียงแค่ไตรมาสแรกไตรมาสเดียว สามารถทำกำไรไปได้แล้วถึง 22 ล้านบาท โดยเป็นผลจากอัตรากำไรสุทธิที่ขยับขึ้นแรงมากจาก 2% มาแตะระดับ 7% เช่นเดียวกับราคาหุ้นบนกระดานที่ขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนาน และเร่งตัวแรงจัด จากต้นปีราคาอยู่เพียงแค่ 2-3 บาท ขยับขึ้นมาทำไฮที่ 12 บาท 80 สตางค์เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง แม้ TAKUNI จะติดบัญชี cashbalance ระดับ 2 ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน จนถึง 10 กรกฎาคม แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความร้อนแรงลดลง ราคาเพียงแค่พักฐานเบาๆ ก่อนจะมีการกระชากตัวขึ้นมาเป็นระยะ สำหรับประเด็นพื้นฐานที่ต้องจับตาคือการศึกษาความคุ้มค่าในการซื้อโรงไฟฟ้าชีวมวล ซึ่งจะมีความชัดเจนในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ซึ่งนี่น่าจะเป็นประเด็นบวกที่ทำให้กระแสความร้อนแรงของหุ้นตัวนี้ยังคงอยู่ต่อไปได้อีก สืบจากโบรกบล. CIMB ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล ระบุสัญญาณเทคนิคของ TAKUNI เกิดสัญญาณขายเพื่อเล่นรอบ แนะรอรับที่ 11 บาท เพื่อลุ้นขายแนวต้านที่ 12 บาท 50 สตางค์